ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตาเซี่ยเฉียว ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด สกปรก เขากล้าโกหกต่อหน้าเขาเช่นนี้ เซียวอวีหลงผู้นี้เสียแรงที่ผู้คนภายนอกบอกว่าเขาสูงส่งและมีศีลธรรมอันแน่วแน่ดั่งไม้บรรทัดหยกที่ไม่อาจโค้งได้ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนเลียแข้งเลียขาตามก้นคนอื่นได้ขนาดนี้ รัฐทายาทจะต้องให้คนส่งข้อความถึงเขาก่อนแน่ๆเขาจึงได้กล้าพูดโกหกแบบนี้ ส่วนคนอื่นๆกึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อ ก่อนหน้านี้เซี่ยเฉียวได้ที่หนึ่งถึงแปดวิชาถ้าหากนางจะเชี่ยวชาญเรื่องภาพทิวทัศน์อีกก็ย่อมเป็นไปได้ เพียงแต่พวกนางไม่เคยคิดว่าจะเทียบกับเจ้าสวีจือได้ เนื่องจากเจ้าสวีจือผู้นี้ได้รับการยกย่องชมเชยจากฮ่องเต้อยู่หลายครั้งหลายคราและภายนอกเขาก็มีชื่อเสียงที่ดีมากด้วย ฝ่าบาทเพื่อที่จะขับไล่ข้าแล้วท่านกลับร่วมมือกับอาจารย์เซียวได้ทำเรื่องน่ารังเกียจเช่นนี้ได้ท่านไม่รู้สึกว่าทำเกินไปหน่อยหรือเจ้าสวีจือส่งเสียงเยาะภาพวาดของข้าจะได้กว่าของแม่นางเซี่ยได้อย่างไร ดูถูกข้าเซี่ยเฉียวเอ๋ยเรื่อยเฉยพลางขมวดคิ้วภาพวาดของข้าดีมากนะ เจ้าสวีจือชะงักไปทันทีข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่เจ้าแพ้แล้วกลับไม่ยอมรับไร้คุณธรรม เซี่ยเฉียวเอ่ยอีก นางไม่ยินดีที่จะพูดกับเขามากมาย โชคดีที่เจ้าสวีจือสวมหน้ากากอยู่ในขณะนี้ไม่เช่นนั้นเวลานี้ผู้คนก็คงจะเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเขาแล้ว ข้าผู้แซ่เซียวไม่ได้สกปรกอย่างที่เจ้าคิดหากภาพวาดของเจ้าดีแม้ว่ารัชทายาทจะพาดดาบลงบนคอของข้าข้าก็ไม่มีทางที่จะพูดจาทำลายท่านแม้สักครึ่งประโยคเซียวอวิหลงไม่พอใจมากแสดงให้ทุกคนดูสิ่งที่ดูก็รู้ในแวบเดียวจะมาโต้เถียงกันทำไม ผู้ดูแลทั้งสองรีบทำตามคำสั่งทันที พวกเขาแสดงภาพวาดให้เจ้าสวีจือและศิษย์ทั้งหมดได้เห็น เมื่อได้เห็นภาพแล้วหัวใจของทุกคนก็บีบรัดขึ้นมาทันที จากนั้นพวกนางก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ภาพวาดของเจ้าสวีจือดีมากดีจริงๆ ภูเขาก็คือภูเขาน้ำก็คือน้ำแนวคิดทางศิลปะระหว่างภูเขากับแม่น้ำก็ดีเช่นกันเรียกได้ว่าเป็นทิวเขาที่มีสีสันสดใสมีความเรียบง่ายอลังการสงบและเอาจริงเอาจังนับเป็นภาพวาดที่ดีแล้ว แต่ภาพวาดของเขานั้นธรรมดามากไม่ต่างกับภาพวาดทิวทัศน์ที่พบเห็นได้ข้างนอกส่วนใหญ่แทบมองไม่ออกว่ามีอะไรพิเศษพูดได้เพียงว่ารูปแบบของภาพวาดของเขานั้นเป็นผู้ใหญ่และเขาพอมีทักษะอยู่บ้างจริงๆแต่อีกภาพหนึ่ง บรรยากาศเบาบางเมฆหมอกเลือนรางไร้ขอบคมชัดทางหมึกประณีต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแนวความคิดทางศิลปะของภาพวาดนี้หาได้ยากจริงๆเรียบง่ายและสง่างามผืนน้ำและท้องฟ้าเป็นสีเดียวกันอบอุ่นและสะอาดพืชพันธุ์เติบโตมีชีวิตชีวาในบึงน้ำโครงร่างของน้ำหมึกแฝงความรู้สึกของความเป็นอมตะอันล่องลอยทำให้ภาพวาดนี้สวยงามจนใครก็ละสายตาไม่ได้จู่ๆหัวใจก็เบิกบานขึ้นราวกับได้เห็นดินแดนเทพเซียนอันเลื่องชื่อกระนั้น แทบไม่ต้องเปรียบเทียบก็บอกได้ในทันทีว่าใครเป็นผู้ชนะ เจ้าสวีจือตกตะลึงอึ้งไปทันที เป็นไปไม่ได้ ภาพนี้เจ้าสวีจือแค่อยากจะพูดว่าไม่มีทางที่เซี่ยเฉียวจะเป็นคนวาดภาพนี้ แต่เขาจำได้ว่าภาพวาดนี้ไม่เคยหลุดออกไปจากสายตาเขาเลย ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเซี่ยเฉียวผู้นี้ชนะแล้วและยังชนะได้อย่างหมดจดงดงามด้วยเมื่อเทียบกับภาพของนางแล้วภาพของเขาดูธรรมดามากอย่างเห็นได้ชัด คนอื่นๆต่างก็พากันนิ่งเงียบไปหมด ชินหลิวแอบปิดปากของนางและมองไปที่เซี่ยเฉียวด้วยความตื่นเต้นและความนับถือ เจ้าสวีจือคิดถึงคำพูดของเซี่ยเฉียวในตอนแรก หากข้าชนะเขาก็จะไม่สามารถเป็นอาจารย์ได้แล้ว เมื่อครู่เขาคิดว่าเซี่ยเฉียวเป็นห่วงเขานึกไม่ถึงว่า นางพยายามอย่างหนักเช่นนี้กลับกลายเป็นว่าเพราะไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่ทำไมเล่า ใบหน้าที่เขียวสลับแดงของเจ้าสวีจือนั้นแสดงความอับอายอย่างยิ่งออกมาและตอนนี้หน้ากากก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย แม่นางเซี่ยครั้งนี้ข้ารบกวนให้เจ้าแข่งกับเขากระนั้นก็ทำให้เจ้าลำบากรัชทายาทสงสารนางมากก่อนจะหันไปมองเจ้าสวีจือแม่นางเซี่ยสุขภาพร่างกายไม่ดี นางต้องลำบากตรากตรำเช่นนี้ เจ้าอย่าได้บิดพลิ้วทำให้ความตั้งใจของแม่นางเซี่ยต้องสูญเปล่าข้าเตรียมที่จะนำภาพวาดของเจ้าและของแม่นางเซี่ยมอบให้เสด็จพ่อ เพื่อให้เสด็จพ่อได้ทราบด้วยว่าหลายปีมานี้เจ้ากลวงโบเพียงใด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ภาพวาดของแม่นางครึ่งเซียนมีกลิ่นไอเซียน เจ้าเสวียนจิงรีบพูดขึ้นมาก่อนแต่เซียวอวีหลงกลับรู้สึกเสียดายเล็กน้อย เขากำลังจะพูดขอให้แม่นางเซี่ยขายภาพนี้ ตอนนี้เป็นอย่างไรเล่ารัชทายาทก้าวนำหน้าเขาไปอีกแล้ว แต่พูดถึงภาพนี้แล้ว ภาพวาดมีรูปแบบคล้ายคลึงกับของอาจารย์เขาล้วนแล้วแต่สง่างามโดดเด่นเต็มไปด้วยบรรยากาศเช่นนี้ บัดนี้เจ้าสวีจือไม่เหลือศักดิ์ศรีใดๆอีกแล้ว วันนี้ฝ่าบาททำให้ข้าอับอายสวีจือจะจดจำไว้เจ้าสวีจือเอ่ยอะไรออกมาเล็กน้อยก่อนจะเดินจากไปด้วยอัปยศสู รัฐทายาทได้ยินเช่นนั้นกลับเอ่ยเสียงเบาว่าไม่รู้จักเคารพผู้อาวุโสแล้วจะคู่ควรกับตำแหน่งจวินอ๋องได้อย่างไร ยังต้องได้รับการบ่มเพาะอีกมากทีเดียว แม้เจ้าสวีจือจะลุกออกไปแล้วแต่เขาก็ยังได้ยินอยู่ดี ร่างกายของเขาแข็งเกร็งเล็กน้อย ถ้าหากวันใดวันหนึ่งรัชทายาทได้ขึ้นครองราชย์เขาก็จะไร้ที่ยืนอย่างแน่นอน เจ้าสวีจือแอบเก็บความเกลียดชังไว้ในใจในขณะที่เซี่ยเฉียวก็กำลังมองภาพวาดของตนเองพลางขมวดคิ้วนางรู้สึกทำใจไม่ได้เล็กน้อยหากนางวาดภาพนี้ด้วยชื่ออวินเวยมันน่าจะมีค่าไม่น้อยทีเดียวแต่ตอนนี้นางคือเซี่ยเฉียว ดังนั้นอย่างมาก็คงขายได้สักร้อยตำลึง น่าสงสารจริงๆนางต้องลงแรงไปไม่น้อยเลยนะ แถมมันยังถูกรัชทายาทแย่งไปอีก ข้าจะไม่เอาภาพวาดของแม่นางเซี่ยไปเปล่าๆหรอก ภาพวาดนี้ดูแล้วก็ไม่ได้ใช้ความสามารถที่มีทั้งหมด ดังนั้นข้าจะให้ราคาต่ำลงมาหน่อย สองพัน ตำลึงเป็นอย่างไรรัฐทายาทเอ่ยราวกับรู้ว่านางกำลังคิดอะไรอยู่ ตอนที่พบกันครั้งแรก แค่เขาคิดจะให้นางพูดยังต้องจ่ายเงินก่อนเลย ตอนนี้นางวาดภาพขนาดใหญ่เท่านี้แล้วหากเขาไม่จ่ายเงินแม่นางเซี่ยครึ่งเซียนนี้ก็คงจะแค้นเคืองเขาไปอีกสิบปีไม่แน่อาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำตกลงเซี่ยเฉียวตอบรับอย่างร่าเริงอย่างที่คาดไว้จริงๆรัชทายาทยิ้มมุมปากก่อนจะม้วนภาพเก็บและรวบขึ้นมาถือด้วยตนเองพร้อมกับภาพเหมือนเล็กๆที่เขาร่างไว้ตามอารมณ์ก่อนหน้านี้ สำหรับภาพวาดของเจ้าสวีจือเขาพูดแล้วว่าจะนำไปให้เสด็จพ่อทอดพระเนตรเขาโยนมันลงในอ้อมแขนของโจเว่ยจงอย่างนึกรังเกียจ โจเว่ยจงดูน่าสงสาร เขาเองก็อยากถือภาพของแม่นางเซี่ยครึ่งเซียนนะ แม่นางครึ่งเซียนนี้น่าจะเคยเห็นภูเขาเซียนมาก่อนจริงๆสินะไม่เช่นนั้นจะวาดออกมาเช่นนี้ได้อย่างไร โอ้เป็นรัชทายาทก็ดีอย่างนี้เองยันของนางก็ได้มาตั้งปึกใหญ่ภาพวาดของนางก็ยังไม่ปล่อยให้หลุดมือไปอีก เซียวอวีหลงไม่ได้รีบร้อนจากไปเขามองเซี่ยเฉียวเจ้ามีพรสวรรค์ดีมาก ข้าอยากจะรับเจ้าเป็นศิษย์ เจ้าจะยินดีหรือไม่ เด็กสาวคนนี้เป็นอัจฉริยะ อายุน้อยแค่นี้แต่กลับวาดภาพที่ดีเช่นนี้ออกมาได้แล้วไม่เลวเลยจริงๆอีกอย่าง นางเองก็เป็นคนที่ศิษย์พี่อยากจะดูแล ดีอย่างยิ่งที่เขาจะรับเป็นศิษย์ คนอื่นๆต่างก็อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา เซียวอวีหลงแตกต่างจากเจ้าสวีจือเขามีพรสวรรค์และความสามารถที่แท้จริงและยังเป็นศิษย์คนรองของหลีซื่อเหยียนหากกราบเขาเป็นอาจารย์ก็เท่ากับได้เป็นศิษย์หลานของหลีซื่อเหยียนเพียงแค่ให้ข้อชี้แนะเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วที่ผู้อื่นจะได้รับประโยชน์ไม่รู้จบไปตลอดชีวิต เซี่ยเฉียวโชคดีมากจริงๆเซียวอวีหลงไม่ค่อยรับศิษย์ผ่านมานานขนาดนี้ก็ยังมีแค่ฉูเจี้ยนเป็นศิษย์เพียงคนเดียวเซี่ยผิงไหวน้องชายของเซี่ยเฉียวก็ยังเป็นแค่เด็กรับใช้ข้างโต๊ะหนังสือเท่านั้น อิจฉาอิจฉาเหลือเกิน ส่วนเซียวอวีหลงก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อยหากศิษย์พี่ให้เขารับเซี่ยเฉียวเป็นศิษย์แต่แรกก็ดีสิ เซี่ยผิงไหวเจ้าเด็กหัวแข็งนั่นเพิ่งจะนิสัยดีขึ้นมาบ้างเมื่อไม่นานมานี้เอง อย่างไรก็ตามเวลานี้เซี่ยเฉียวก็มึนงงไปในทันที ถ้าหากเวลานี้นางรับปากไปแล้วล่ะก็ นางเชื่อว่าพออาจารย์กลับมาเขาก็จะต้องขับไล่เซียวอวีหลงออกจากสำนักเป็นแน่ เซียวอวีหลงยังคงมองนางอยู่ด้วยสายตาบริสุทธิ์แจ่มใส แค่เห็นก็รู้ได้ว่าเขาเป็นอาจารย์ที่ดีคนหนึ่ง แต่ว่าเซี่ยเฉียวหัวเราะแห้งๆหนึ่งทีจากนั้นก็ส่ายศีรษะปฏิเสธอาจารย์เซียวข้ามีอาจารย์อยู่แล้ว ดังนั้น เซียวอวีหลงได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกผิดหวังอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่ได้ตะแยในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็น่าเสียดายจริงๆภาพวาดของเจ้ามีจิตวิญญาณมากดูถ้าอาจารย์ของเจ้าก็คงจะเป็นผู้วิเศษท่านหนึ่งเช่นกันไม่ทราบว่าท่านเป็นใครข้าเองก็อยากจะไปเยี่ยมเยียนขอคำชี้แนะจากเขาบ้าง ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสาม รังโจรที่แตกต่าง เซียวอวีหลงมีสีหน้าจริงจังในขณะที่เวลานี้เซี่ยเฉียวพยายามซ่อนตัวเองอย่างเต็มที่ตอนนี้อาจารย์ของข้ากำลังออกเดินทางพเนจรไปทั่วไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด นางยิ้มอย่างสุภาพ เซียวอวีหลงยิ่งผิดหวังมากขึ้นไปอีก แต่เขาก็ไม่ได้แสดงมันออกมามาทางสีหน้าเมื่อเขานึกขึ้นมาได้ว่าตนเองยังต้องวางหมากกับรัชทายาทอีกจึงได้รีบจากไปอย่างรวดเร็ว ส่วนศิษย์เรือนคงกู่คนอื่นๆเวลานี้ก็มองเซี่ยเฉียวด้วยสายตาซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย นั่นมันเซียวอวีหลงเชียวนะ เขาคิดจะรับเซี่ยเฉียวเป็นศิษย์แต่นางปฏิเสธ พวกนางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเกรงขามากขึ้นไปอีก ศิษย์คนโตของอาจารย์หลี่คนนี้ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนมีเพียงศิษย์คนรองคือเซียวอวีหลงเท่านั้นที่โด่งดังไปทั่วล่าเขาหมกมุ่นอยู่กับวิชาการและเป็นหนอนหนังสือตัวจริงผู้ที่ได้รับการชมเชยหรือยอมรับจากเขาได้ก็จะต้องเป็นผู้มีความสามารถอย่างยิ่งเช่นกัน และเซี่ยเฉียวที่ได้รับการยกย่องชมเชยจากเขาก็หมายความว่าพรสวรรค์ของนางนั้นแม้แต่คนของเรือนหมู่ตันก็ยังเทียบไม่ได้ ใครบอกว่าพวกนางเรือนคงกู่สู้เรือนหมู่ตันไม่ได้ นี่ไม่ใช่ว่าเซี่ยเฉียวโจมตีเรือนหมู่ตันอย่างหนักครั้งแล้วครั้งเล่าหรือหลายปีก่อนต่งเซียหวินก็เคยนำบทกวีของนางไปขอความคิดเห็นจากอาจารย์เซียว ท้ายที่สุดอาจารย์เซียวก็วิจารณ์ว่าขาดความสอดคล้องอย่างยิ่งเพียงเท่านั้น แต่เซี่ยเฉียวต่างออกไป อาจเรียกได้ว่าในขณะนี้เซี่ยเฉียวได้จุดประกายจิตวิญญาณการต่อสู้ของทุกคนขึ้นมา เซี่ยเฉียวมีสุขภาพไม่ดีอ่อนแอและอายุสั้นแต่นางสามารถฝึกฝนการใช้พู่กันแบบโบราณอย่างนี้ได้ในขณะที่พวกนางก็แข็งแรงดีทำไมพวกนางจึงจะไม่พยายามสักหน่อยเพื่อสร้างความกดดันให้กับคนที่ดูถูกพวกนางเหล่านั้นบ้างเล่า ความคิดของหลายๆคนได้เปลี่ยนไปแล้ว และวันนี้ เดิมทีพวกนางก็ตกลงที่จะไปทบทวนการบ้านกันที่บ้านของเซี่ยเฉียวแล้วด้วย เวลานี้จึงรู้สึกจริงจังขึ้นไม่น้อย เซี่ยเฉียวเก่งกาจขนาดนี้หากพวกนางไม่ได้ใส่ใจกับการบ้านมากพอ เมื่อเทียบกันแล้วพวกนางก็จะรู้สึกละอายใจตัวเองอยู่บ้าง ดังนั้นหลังเลิกเรียนพวกหญิงสาวที่ไปบ้านของเซี่ยเฉียวจึงเคร่งขรึมขึ้นมากพวกนางเลือกวิชาอย่างระมัดระวังทุกคนเรียนรู้ขอคำแนะนำซึ่งกันและกัน เนื่องจากตระกูลเซี่ยไม่เคยรับแขกมากขนาดนี้มาก่อนพ่อบ้านจึงอดภูมิใจขึ้นมาไม่ได้ เป็นเพราะคุณหนูใหญ่ที่ยอดเยี่ยม ไม่เหมือนกับนายท่านและคุณชายใหญ่ที่ไร้วาสนาในเรื่องเพื่อนฝูงมากอย่าว่าแต่แขกเลยปกติแล้วแม้แต่แมลงวันสักตัวก็ยังไม่กล้าเข้ามา เพื่อที่จะต้อนรับขับสู้แขกพวกนี้ให้ดีพ่อบ้านจึงได้เรียกสาวใช้ข้างกายของเซี่ยเฉียวมาที่ห้องครัวเป็นพิเศษเพื่อขอคำแนะนำจากนางและทำขนมอร่อยๆออกมามากมาย อันที่จริงแล้วฟังมู่เสวียและคนอื่นๆก็เตรียมใจที่จะถูกละเลยมาแล้ว ถึงอย่างไรคนข้างนอกต่างก็พูดกันว่าตระกูลเซี่ยเป็นรังโจร ดังนั้นจึงไม่น่าที่จะมีการต้อนรับอะไร ทว่าเมื่อพวกนางเข้ามาแล้วก็พบว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่ภายนอกพูดกันโดยสิ้นเชิง ถึงขั้นว่าภายในบ้านตระกูลเซี่ยยังแข็งแกร่งกว่าบ้านของพวกนางเองเสียอีก พวกคนอารักขาแต่ละคนรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองและดูแข็งแกร่งน่าเกรงขามให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่งไม่ต้องกังวลว่าจะมีโจรขโมยเข้ามาเหล่าสาวใช้ก็น่ารักว่าง่ายและปฏิบัติต่อแขกทุกคนด้วยความเคารพเช่นเดียวกันพ่อบ้านก็กระตือรือร้นน้ำชาและของว่างล้วนครบครัน หากรังโจรเป็นเช่นนี้พวกนางก็คงอยากที่จะถูกจับมาอยู่ในค่ายนี้แล้ว สิ่งที่ทำให้พวกนางยิ่งชอบมากขึ้นไปอีกก็คือวิธีการสอนของเซี่ยเฉียว พวกนางมีหลายเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจแต่เมื่อใดก็ตามที่พวกนางขอคำแนะนำจากเซี่ยเฉียวนางก็แทบจะคลายปมปัญหาอธิบายสิ่งต่างๆได้อย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนทำให้พวกนางรู้สึกราวกับว่าเมฆหมอกคลี่คลายไปชัดเจนแจ่มใสขึ้นในทันที ดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบความรู้สึกที่ได้มาที่บ้านของเซี่ยเฉียวแล้ว พวกนางรู้สึกผ่อนคลายสนุกสนานกระทั่งยังมีความก้าวหน้ามาก อย่างไรก็ตามเซี่ยเฉียวไม่สามารถจะหาเวลามาสอนพวกนางได้ทุกเย็น ดังนั้นในที่สุดพวกนางก็คุยกันว่าก่อนสอบใหญ่ครั้งต่อไปทุกๆ เจ็ดวันพวกนางจะพบกันในตอนบ่ายหากมีปัญหาอะไรในวันธรรมดาก็จะพูดคุยกันที่สำนักศึกษา ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ดาวนำโชค ชื่อเสียงของเซี่ยเฉียวไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในเรือนคงกู่เท่านั้นในสำนักศึกษานางยิ่งโดดเด่นไม่เหมือนใครทั้งนั้น นางเป็นคนที่อาจารย์เซียวอยากรับเป็นศิษย์แต่ก็ทำไม่ได้ในสายตาของคนอื่นเทียบกับศิษย์ตัวจริงอย่างชูเจี้ยนแล้ว นางยังเก่งกาจกว่ามาก อย่างไรเสียชูเจี้ยนนั่นก็กราบอาจารย์สำเร็จพระมีหยกไม่เหมือนกับเซี่ยเฉียว เดิมทีไม่มีใครคิดว่าเซี่ยผิงไหวจะกราบอาจารย์ได้สำเร็จ แต่ตอนนี้มันต่างออกไปแล้วแทบทุกคนที่ได้เห็นเซี่ยผิงไหวก็อดไม่ได้ที่จะให้กำลังใจเขาเล็กน้อย คุณชายรองเซี่ย เจ้าเป็นน้องชายแท้ของเซี่ยเฉียวก็น่าจะมีความสามารถไม่ต่างกับนางมากขอแค่เจ้าสงบจิตใจและพยายามให้มากเข้าไว้อาจารย์เซียวจะต้องยอมรับเจ้าเป็นศิษย์แน่ คำพูดให้กำลังใจเช่นนี้เขาได้ฟังวันหนึ่งไม่รู้ตั้งกี่รอบ เขากลัวจนไม่กล้าไปชั้นเรียนแล้ว เพื่อนร่วมชั้นเหล่านี้ของเขาล้วนแต่บ้าไปแล้ว ไม่ว่าคำพูดดีๆหรือไม่ดีก็พูดออกมาได้ทั้งนั้น ก่อนหน้านี้คนที่พูดว่าเขาไร้ประโยชน์ก็คือพวกเขา ตอนนี้คนที่ชมว่าเขาฉลาดก็เป็นพวกเขาเช่นกัน ที่แย่ไปกว่านั้นแม้แต่อาจารย์เซียวบ้านนั่นก็เรียกเขาเข้าไปพูดด้วยด้วยท่าทีขมขื่นเจ้าได้รับคำชี้แนะจากพี่สาวของเจ้าตอนอยู่ที่บ้าน เซี่ยผิงไหวงุนงงก่อนจะส่ายศีรษะอย่างแรง พี่สาวของเจ้าฉลาดมาก เจ้าควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมจากนางอาจารย์เซียวพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆเจ้าคอยฝนหมึกให้ข้ามาระยะหนึ่งแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง เซี่ยผิงไหวถึงกับนิ่งไปกระทั่งรู้สึกสับสนไปหมด เขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับการฝนหมึกก็แค่อยากจะบั่นคออาจารย์เซียวให้ตายไปเสียไม่มีอะไรอื่น เรื่องนั้นเซี่ยผิงไหวพับกับสายตาคาดหวังรอคอยของอาจารย์เซียวจนต้องกลืนน้ำลายเขาคิดเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างลังเลว่าฝนหมึกลำบากมากรีบร้อนไม่ได้จะต้องฝนช้าๆไม่เช่นนั้นมันก็จะเลอะเทอะ เขารู้สึกหวั่นวิตกอยู่ในใจ อาจารย์ผู้นี้คงจะไม่หยิบเอาไม้บรรทัดหนามมาตีเขาอีกหรอกนะ สมน้ำหน้าแล้วที่บัณฑิตโหดร้ายผู้นี้เป็นขุนนางไม่ได้ เจ้าพูดถูกอาจารย์เซียวเอ่ยขึ้นในที่สุดถึงแม้จะเรียบง่ายไปหน่อยทว่าคำพูดที่ไม่ได้ผ่านการขัดเกลานี้ก็มีเหตุผลข้าก็หวังว่าต่อไปเจ้าก็จะทำสิ่งต่างๆ แบบเดียวกับการฝนหมึกนี้อย่าใจร้อนและหุนหันพลันแล่นและทำอย่างช้าๆเซี่ยผิงไหวรู้สึกว่าความอ่อนโยนของเซียวอวีหลงวันนี้น่ากลัวเล็กน้อย อาจารย์เซียวเหลือบมองเขา ก่อนจะรู้สึกหมดคำพูด หากเปลี่ยนเป็นสมองของฉูเจี้ยนเมื่อเขาได้ยินคำพูดเช่นนี้ก็ควรที่จะเข้าใจประเด็นสำคัญทันทีจากนั้นก็คุกเข่าลงเพื่อกราบเขาเป็นอาจารย์แต่เด็กคนนี้กลับไม่เข้าใจอะไรเลยแม้แต่น้อย ความโง่ก็มีประโยชน์ของมันความไร้เดียงสาและเรียบง่ายก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เจ้าเลือกวันมากราบอาจารย์เถอะบิดาของเจ้าไม่อยู่พี่ชายก็ไม่ว่างพิธีกราบอาจารย์นี้ก็ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากไป หากเจ้าเห็นว่าเหมาะสมเมื่อไรก็ให้คุกเข่าลง แล้วยกน้ำชาให้ข้าเพื่อกราบอาจารย์ก็ได้แล้วอาจารย์เซียวทอดถอนใจ อ่ากราบอาจารย์เซี่ยผิงไหวตอบออกไปโดยสัญชาตญาณหลังจากที่เขาได้สติจึงรีบเผ่นไปที่โต๊ะแล้วกุลีกุจอนำน้ำชามาถ้วยหนึ่งก่อนจะคุกเข่าลงอาจารย์ดื่มชา จะต้องให้เร็วเข้าไว้ก่อนหากอาจารย์เซียวคนนี้กลับคำขึ้นมาเล่าจะทำอย่างไร เส้นเลือดบนหน้าผากของอาจารย์เซียวเต้นกระตุกไม่หยุด เขาระงับอารมณ์แล้วดื่มชา อย่าได้อวดดี ต่อไปเจ้าจะต้องเคารพอาจารย์มีคุณธรรมจรรยาและปฏิบัติต่อเพื่อนนักเรียนของเจ้าด้วยความเมตตาถ้าหากเจ้าทำผิดข้าจะเข้มงวดขึ้นกว่าแต่ก่อนอีกอาจารย์เซียวเอ่ยอีกครั้ง เซี่ยผิงไหวหน้ามุ่ยและพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ เขาอึดอัดใจมาตั้งนานขนาดนี้ตอนนี้เขากราบอาจารย์สำเร็จแล้วยังจะไม่ให้เขาโอ้อวดอีกหรือ ช่างเถิดถึงอย่างไรต่อให้เขาจะโอ้อวดขึ้นมาก็ตามคนอื่นก็คงจะคิดว่าเขาได้ในสิ่งที่ต้องการก็เพราะบุญบารมีของพี่สาว แต่ เดิมมันก็เป็นความพยายามของพี่สาวเขาอยู่ดี พี่หญิงใหญ่เป็นดาวนำโชคของเขาจริงๆแม้การกราบอาจารย์จะลำบากลำบนมากแต่ก็ดูมีหน้ามีตาดี ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบห้า มาเพื่อจับผิด หลังจากที่เซี่ยผิงไหวกราบอาจารย์สำเร็จชื่อเสียงของตระกูลเซี่ยก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ไม่มีใครกล้าดูถูกลูกหลานของตระกูลเซี่ยอีกต่อไป เซี่ยผิงกังที่โหดร้ายไม่มีเหตุผลตอนนี้ก็เป็นถึงขุนนางเสียงสิงขั้นหกเซี่ยผิงไหวที่เหลวไหลไม่รู้ความนั่นก็กลับอาจารย์เซียวเป็นอาจารย์สำเร็จตอนนี้ผู้ชายสองคนในครอบครัวก็มีอนาคตไม่เลวแล้ว อย่างไรก็ตามในเวลานี้เซี่ยเฉียวในรูปลักษณ์ของโม่ชูเซิงก็ไปส่งจดหมายขอเข้าพบที่จวนท่านอ๋องโดยมีวิญญาณติดตามมาด้วย นางมาเพื่อจับผิด วิญญาณชายดูสับสนเล็กน้อยตอนที่เขาเป็นวิญญาณก็ยิ่งสับสนมึนงงมากกว่าตอนเป็นมนุษย์อีกเขาแสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาเมื่อมองไปยังประตูอันสูงใหญ่นี้ ท่านปรมาจารย์ผู้วิเศษบ้านของผู้วิเศษอยู่ที่นี่หรือวิญญาณชายรู้สึกกลัวเล็กน้อย เขามีชีวิตมาจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่เคยกล้าที่จะเดินผ่านหน้าบ้านที่มีประตูใหญ่โตเช่นนี้มาก่อน เขาเป็นคุณชายใหญ่ของบ้านหลังนี้เซี่ยเฉียวพยักหน้า ดวงตาของวิญญาณชายฉายแววคาดหวังเล็กน้อย เขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นวิญญาณเร่ร่อนเขาก็อยากจะไปเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งแต่ความคับแค้นใจก่อนตายไม่ได้หายไปจริงๆแม้เขาจะอยากไปแค่ไหนก็ไปไม่ได้เขาต้องอยู่บนโลกใบนี้และทำได้เพียงเฝ้าดูขณะที่ภรรยาของตนเองบอกคนอื่นๆว่าเขาเป็นขยะไร้ประโยชน์ที่ทุบตีผู้หญิง ตอนที่เขายังมีชีวิตก็เป็นคนขี้ขลาดและเมื่อเขาตายไปแล้วเขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้อีกเหมือนเดิม มีเพียงปรมาจารย์คนนี้ที่เก็บวิญญาณเขามาและทำให้เขาได้มีที่อยู่ ไม่ต้องเจ็บปวดทนทุกข์ขนาดนั้น พ่อบ้านฝูหมันออกมาต้อนรับเซี่ยเฉียวและเชิญนางเข้าไปข้างในด้วยตนเอง ปรมาจารย์โม่พระชายาของเราทราบว่าท่านจะมาจึงได้รออยู่ที่ห้องโถงวันนี้องค์ชายน้อยก็มีชีวิตชีวามากขึ้น ท่านมาพอดีจะได้ช่วยตรวจดูว่ารอบๆองค์ชายน้อยของเรามีอะไรผิดปกติหรือไม่ เซี่ยเฉียวพยักหน้าน้อยๆขณะที่นางเดินเข้าไปในห้องโถงพระชายาก็ลุกขึ้นยืนต้อนรับนางอย่างกระตือรือร้น ไม่เห็นเพียงไม่กี่วันปรมาจารย์ยิ่งดูมีความเป็นเซียนมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอีกแล้วพระชายาเอ่ยด้วยน้ำเสียงกรุณา เซี่ยเฉียวแย้มยิ้มพระชายาเองก็มีชีวิตชีวามากขึ้นเช่นกัน พระชายาผู้ชรามีอายุหกสิบปีแล้วตอนที่พบกันก่อนหน้านี้นางดูเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่ง และเห็นได้ชัดว่าแก่ชราลงไปมากแต่ตอนนี้นางดูไม่เหมือนเดิมแล้วนางดูมีพลังริ้วรอยบนใบหน้าก็กูลดน้อยลงไปมากดูเหมือนคนที่อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีเท่านั้น โชคดีที่ได้ท่านช่วยชีวิตลูกชายของข้าไว้ไม่เช่นนั้นตอนนี้ข้าก็คงจะติดตามเขาไปด้วยกันแล้วพระชายาถอนหายใจเล็กน้อยปรมาจารย์มาที่นี่เป็นพิเศษในวันนี้เป็นเพราะลูกชายของข้ามีปัญหาอะไรหรือไม่ พระชายารู้สึกประหม่าเล็กน้อย เมื่อนั้นเซี่ยเฉียวจึงได้มององค์ชายน้อย ส่วนองค์ชายน้อยก็กำลังมองนางอยู่เช่นกัน องค์ชายผู้นี้มีอายุประมาณสิบปีเท่านั้นเขาดูผอมมากแต่ก็ดูน่ารักว่าง่ายเขาเดินเข้าไปหาเซี่ยเฉียวก่อนจะเอ่ยท่านช่วยชีวิตข้าไว้ท่านแม่บอกว่าต่อไปข้าจะต้องเคารพและกตัญญูต่อท่าน เซี่ยเฉียวอดยิ้มออกมาไม่ได้เขาอายุน้อยแต่ฉลาดมาก สุขภาพของเขาไม่มีปัญหาอะไร สีหน้าดีมากไม่ต้องกลัวไปเซี่ยเฉียวยิ้มด้วยเห็นแก่เด็กน้อยที่น่ารักมากคนนี้นางจึงหยิบกระดิ่งทองแดงออกมานี่ไม่ใช่ของมีค่าอะไรแต่เป็นอาวุธวิเศษต่อไปถ้าหากองค์ชายน้อยพบวิญญาณหรือของไม่ดีอะไรที่มารบกวนบ่อยๆกระดิ่งนี้ก็จะดังขึ้น ความสามารถในการรับรู้ของกระดิ่งนี้ไม่ค่อยดีนัก แต่เซี่ยเฉียวก็ทำมันโดยตั้งใจ ถึงอย่างไรบนโลกใบนี้ก็มีวิญญาณมากเกินไปถ้าหากแค่พบเจอวิญญาณตนเดียวกระดิ่งก็ดังขึ้นมาองค์ชายน้อยคนนี้คงตกใจจนเป็นบ้าแน่ แต่ตอนนี้เว้นแต่วิญญาณจะคอยติดตามเขาหรือไม่เขาก็พกของไม่ดีติดตัวอยู่ตลอดกระดิ่งจึงจะมีการตอบสนอง พระชายามีความสุขมาก นางรีบรับมันมา และสวมมันลงบนข้อมือขององค์ชายน้อยทันทีโดยไม่มีข้อสงสัยแม้แต่น้อย อีกอย่าง นางก็พบว่าบนข้อมือของปรมาจารย์โม่ก็มีกระดิ่งอันหนึ่งอยู่เหมือนกัน เพียงแต่กระดิ่งอันนั้นทำจากทองคำข้ามาที่นี่วันนี้เพราะเรื่องของลูกชายอีกคนของพระชายาเซี่ยเฉียวเอ่ยเพิ่มเติมขึ้นมาในเวลานี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ